ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่างบิ๊กรีวิวนะครับ วันนี้เรามากับเจ้าตัวนี้ครับ คือเครื่องบันทึกของทาง Hikvision นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel นะครับ ใหญ่มากนะฮะ มันมาพร้อมกับช่องใส่ฮาร์ดดิสก์ประมาณ สิบหก ลูกนะครับ ก็คือสำหรับใครที่มีกำลังมีงานโปรเจกต์งานใหญ่ๆ เช่นหมู่บ้าน คอนโดนะครับ สถานที่กว้างๆใหญ่ๆ ต้องการกล้องเยอะๆนะครับ ไงฝากติดตาม คลิปนี้เลยครับ เพราะว่าน่าจะได้ประโยชน์กับมันนะครับ เพราะว่านานๆเหลือเกินที่เราจะได้เห็นเครื่องบันทึกไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวผมลอง unbox ออกมาดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะทำการ Preset up ไปด้วยพวกฮาร์ดดิสก์พวกอะไรเงี้ยบันทึกลงไปแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดดูให้ดูหน้าต่างหน้า หน้าตาของ จี ยู ไอ ของเขานะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยครับ อ่ะครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ผมกรีดคัตเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะกล่องใหญ่ประมาณนึงนะครับ มีน้ำหนักประมาณนึงกัน เขาให้แถมมาสองกล่องนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูเป็นอะไรบ้าง นะครับ มีคู่มือนะครับปกติ โอเคครับอ่ะ แกะออกมาแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องดำสีดำนะครับ แล้วก็แผงข้างหน้าก็จะบอก status ต่างๆ พวกฮาร์ดดิสก์พวก network อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ โอเค ข้างหลังนะครับก็จะมีเริ่มจากตรงนี้ครับ มีพอร์ตที่เป็นพอร์ต power นะครับ เป็น redundant นะครับ ก็คือมีช่องชุดจ่ายไฟให้กับ สอง ชุดนะครับ เผื่อในกรณีที่ว่าชุดจ่ายไฟตัวนี้มีปัญหาขัดข้องนะครับ ก็ชุดนี้ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ตัวเครื่องก็ยังจะไม่ดับไป เป็น character ของรุ่นทั้งรุ่นใหญ่ๆของของ Hikvision เขานะครับ มีอะไรอีก มีช่องพวก Alarm In นะครับ แล้วก็มีช่อง วี จี เอ ช่อง eSATA นะครับ ช่อง แลน ให้มาสี่พอร์ต ยู เอส บี สาม นะครับ มี Input Audio In Audio Out นะครับ แล้วก็มีพวก HDMI ให้สองเส้น คร่าวๆหลักๆประมาณนี้ที่ให้มานะครับ กลับมาอีกทีนึง โอเค ทีนี้เรามาดูกล่องของแถมกันบ้างนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีกุญแจนะครับ ตรงนี้หนึ่งดอก นี่ก็เป็น tray ที่จะใช้ประกบกับทางฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วประกอบเข้าไปนะครับ นอกเหนือจากตัวนี้แล้วก็จะมีตัว โอเค มีเมาส์ครับ มีสายไฟให้สองชุดนะฮะ แล้วก็มีพอร์ต eSATA สำหรับต่อฮาร์ดดิสก์ไปข้างนอกนะครับ สายแลน สุดท้ายครับ มีหู rack ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าติดตั้งที่ใน rack station นะครับ แล้วก็ ยึดกับข้างๆ แล้วก็สามารถแขวน rack ได้เลยนะครับ โอเคคร่าวๆ unbox ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว step ถัดไปจากนี้เราจะเป็นการประกอบไอตัวฮาร์ดดิสก์ที่เตรียมไว้สำหรับงานโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็จะประกอบเข้าเครื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดพร้อมทำการ setting เบื้องต้นให้นะครับ เพื่อจะดูหน้าตากันไปด้วยอีกทีนึง โอเค ยังไงฝากติดตามต่อครับ โอเคเรียบร้อยครับก็ใส่แล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้ทีนี้เราก็ปิดฝาได้เลย ก็เล่าอีกนิดนึงตัวนี้ใช้ทั้งหมด สิบหก ลูกเนาะขนาด สี่ เทราไบต์นะครับสำหรับบันทึกภาพจากกล้อง สี่ ล้านนะครับของ Hikvision เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปด ตัวนะครับบันทึกได้ทั้งหมดประมาณ สามสิบ กว่าวัน ทีนี้ในนี้ก็ทำเป็น RAID ด้วยลูกฮาร์ดดิสก์เสียหายลูกหนึ่งเนี่ยก็จะมีลูกที่เป็น RAID เข้ามาบันทึกแทนนะครับก็ทำให้ระบบยังสามารถ run ไปต่อได้ ในระหว่างนั้นที่ฮาร์ดดิสก์พังเราก็สามารถเอาไปเคลมแล้วก็ถ้าได้เคลมกลับมาเราก็มาใส่เหมือนเดิมโอเคจบตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดเครื่องแล้วก็ทำการ set up กันนะครับติดตามกันต่อครับ อ่ะต่อครับก็เมื่อกี้ทำการเสียบปลั๊กเสียบอะไรเรียบร้อยแล้วก็ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรเรียบร้อยนะครับหน้าจอเริ่มต้นบูตก็จะประมาณนี้แต่ก่อนจะไป set up ก็เดี๋ยวขอเล่าสเปคอีกรอบนึงนะครับคร่าวๆให้มันชัดเจนทีนึงก็คือตัวนี้ชื่อรุ่นคือชื่อรุ่น ดี เอส เก้าหกหนึ่งสองแปด เอ็น ไอ นะครับและขีด ไอ สิบหก นะครับก็คือเครื่องบันทึกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel นะครับแต่ตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็จะมีพวก จี ยู ไอ ที่เป็นดีไซน์ใหม่เป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากขึ้นนะครับ มี Redundant นะครับสำหรับ power สำหรับมี power สอง ตัวสำหรับ spare ในการเสียหายนะครับก็ยังสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็มีสามารถทำ RAID ได้มี hot swap ในตัวนะครับ มีระบบรองรับของ hot swap นะครับ รองรับกล้องได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel นะครับ มากสุดที่ความละเอียดที่ได้ที่ สิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ รองรับการบีบอัดแบบ เอช สองหกห้า plus นะครับ ก็คือการบีบอัดที่ประหยัดพื้นที่ที่สุดของทาง Hikvision เขานะครับนอกจากนี้ยังให้พอร์ตแลนมาให้ สี่ อันนะครับ แล้วก็มีเรื่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้สอง สองพอร์ตนะครับสำหรับ stream ภาพออกไปทั้งสอง สองจอนะครับ แล้วก็สามารถส่งภาพที่ความละเอียดได้สูงสุดถึง สี่ เค เลยนะครับสำหรับทีวีที่มีความคมชัดมากๆ หรือว่า จุดรับชมที่ต้องการความคมชัดมากๆนะครับ ทีนี้ดูภาพย้อนหลังได้พร้อมกันถึง ยี่สิบ Channel พร้อมกันที่ความละเอียด สอง เมกะพิกเซลนะครับหรือ Full High Def นะครับ มีอะไรอีกรองรับฮาร์ดดิสก์ได้ สิบหก สิบหก ลูกนะครับ สิบหก SATA แล้วก็แต่ละลูกเนี่ยรองรับความจุได้มากถึง สิบ เทราไบต์นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็มาถึงหน้าจอนี้นะครับ เราก็ตั้งไปเลยภาษาไทยปกตินะฮะ ก็ถามว่าตั้งภาษาอะไรนะครับ โอเคเขาจะให้ปรับความละเอียดไหมโอเคเราก็ปรับไปนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านปกติทั่วไปนะครับ โอเค ตรงนี้เมื่อกี้สร้าง user ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สร้างอีเมลที่จะผูกไว้นะครับ เผื่อในกรณีที่เราลืม password อะไรอย่างนี้ครับเขาจะแจ้งเมลมาทางเมลนี้นะครับ โอเค ตั้งเวลาใส่เข้าไปนะฮะ โอเคตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะทีนี้ให้ดูนิดนึงฮาร์ดดิสก์เรามาน่าจะมากันครบแล้วนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหกตัวนะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับแล้วก็ format ไปเลย โอเค ต่อครับเมื่อกี้เราผ่านการ format มาแล้วมาถึงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าการเปิดใช้งานตัวกล้องที่อยู่ในระบบนะในในทีนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ต่อเข้ากับในระบบกับกล้องอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่เห็นก็เดี๋ยวข้ามไปแล้วเขาทำทีหลังก็ได้นะฮะเราสามารถตั้งค่าเข้าการใช้งานใน Hik-Connect ได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ตั้งนะเราค่อยตั้งอีกทีนึง เสร็จตรงนี้ก็ไม่มีแล้วกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับโอเคก็จะเป็นหน้าจอเปล่าๆในการดู Live View นะครับทีนี้อยากให้ดูมีอะไรบ้างในเมนูนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับข้างบนจะเป็นหน้าจอเมนูทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ดูภาพภาพสดทั่วไปถ้ามีถ้ามีตัวกล้องก็จะมีรายชื่อกล้องขึ้นมาตรงรายละเอียดตรงนี้นะครับมีอะไรอีกมีตัวจับเป้าหมายด้วยนะฮะสามารถตรวจจับคนตรวจจับรถตรวจจับหน้าได้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าไปติดตั้งจริงแล้วมันมีน่าสนใจเดี๋ยวผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคผ่านต่อไปก็เป็นภาพย้อนหลังนะฮะนี่เราก็สามารถมาดูภาพย้อนหลังตรงนี้เลือกกล้องเลือกวันที่เลือกกำเลือกช่วงเวลานะครับเร็วช้าได้หมดส่วนเมนูที่สามนี่ก็จะเป็นเรื่องของการหา วิดีโอย้อนหลังนะครับก็อาจจะเป็นหาการหาตามชื่อกล้องหรือว่าเป็นเวลาที่เราอยากได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นดูว่าเป็นหาการตามเหตุการณ์หา นู่นนี่นั่นนะครับหรือว่ามีรูปภาพในการค้นหาหรือเป็นการค้นหาอัจฉริยะพวกหาจากใบหน้าหาจากรถยนต์หาจากร่างกายมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็รองรับด้วยนะฮะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าของการตรวจจับของไอ้พวกนับจำนวนคนแผนที่ความร้อนคือ heat map อย่างว่ามีมุมกล้องนี้ มีจำนวนคนมีปริมาณคนเดินไปในมุมไหนตรงไหนเยอะที่สุดอะไรอย่างนี้ครับก็สามารถทำได้นะฮะ โอเคนอกเหนือจากเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งค่ากล้องละก็มีกล้อง ตั้งค่ากล้องส่วนต่างๆนะครับ set parameter set พื้นที่ส่วนบุคคลอะไรอย่างนี้ครับโอเคต่อไปก็เป็นเรื่องของการตั้งค่าเวลาการบันทึกอะไรพวกนี้ครับก็จะมีประมาณนี้ นะฮะตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะ มีอะไรอีกมีเรื่องระบบอันนี้ก็เป็นหน้าของการตั้งค่าต่างๆนะครับก็ให้เห็นประมาณนี้ สุดท้ายก็เป็น status ของต่างๆระบบนะครับ เรื่องของข้อมูลระบบเรื่องของอัปเกรดเรื่องของ network อะไรประมาณนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็มีพวก ไอ โอ ที ได้ด้วยเชื่อมต่อกับระบบ ไอ โอ ที นะครับพวก Access Control สัญญาณเตือนนะครับ Alarm in Alarm out นะครับคร่าวๆหลักๆก็จะประมาณนี้ โอเคก็มีหน้าจอเด้งแจ้งเตือนด้วยว่ามีอะไรผิดพลาดอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ตามนั้น โอเคแล้วก็กลับมาหน้าหลักของเรา ก็ประมาณนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดมีโอกาสได้ใช้มุมกล้องเยอะๆนะครับถ้าเป็นหมู่บ้านถ้าเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าเป็นสำนักงานเนี่ยที่มีโอกาสหรือเป็นโรงงานต่างๆเนี่ยที่มีโอกาสได้ใช้แบบมุมกล้องเยอะๆผมเลยแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้รวบรวมกล้องทั้งหมดนะอยู่บนเครื่องบันทึกเดียวดีกว่าเราจะได้จัดการบริหารง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดดิสก์เอยเรื่องการมอนิเตอร์ดูภาพย้อนหลังดูภาพสดเอยจัดการบริหารได้ง่ายกว่าแล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ของ Hikvision นะครับก็รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Channel โอเคก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับและเดี๋ยวพวกเรื่องฟีเจอร์ต่างๆพวกฟีเจอร์ตรวจจับใบหน้าอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะทำคลิปเสริมคลิปแทรกให้ดูนะครับว่ามัน detect ยังไงมันทำงานกันยังไงนะครับฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงก่อนที่จะไปนะฮะ ไลน์ แอดของเรานะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอดของเรานะครับ B S I B N นะครับเบอร์โทร ที่ขึ้นกันเป็นประจำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆ เช่น Facebook นะครับ ฝากกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะครับ บี เอ็น เอส ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็ YouTube ก็เป็นช่อง BeeNAS Official นะครับ ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ